นะ อร่อยลืมไป
เมื่อกี้เทไปแล้วเมื่อกี้
ยูลู ได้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  ได้ได้ได้
ได้แล้วนะ
ได้
มาเยอะเนาะ
เยอะ เยอะมาก หนึ่งสอง
อะไรนะ
เยอะอยู่นะ
นั่นนั่นนั่น
เยอะอยู่หนึ่งตัว
เจยี่จะได้เยอะเลยปลาเล็กอ่ะ เอาไป เอาไปให้เจยี่
นู่นมีถุงอยู่ตรงนู้นในน้ำมุมนู้นถ้าจะเอาถุง
ไปเอาถุงได้ได้ไปเอาถุง
ถุงอยู่ตรงนู้นอยู่มุมนู้นอยู่ในน้ำตรงนั้นอะลง
เอา เดี๋ยวจะไปหยิบให้
นี่ตอนนี้เราก็ไปเอาถุงนะคะเด็กๆก็ ไปเอาถุงมาใส่ปลามาดูนะคะ ว่าวิธี การละเล่นของเด็กนะคะแบบวิถีชุมชน
ตุ๊กตาตุ๊กตามันมันจะ ช่วยด้วยหนูอยากกลับบ้านอย่างนั้นเราตุ๊กตา
ตุ๊กตาอะไรเอ่ย
ตุ๊กตาผี
อ๋อตุ๊กตาผีเหรอ
แล้วก็อีกคนนึงอ่ะมันขึ้นบันไดแล้วก็มันจับให้มันแน่นๆแล้วก็ตำรวจก็มา
อืม อืม
ได้แล้ว มาเด็ก โอเค เดี๋ยวเอาไปทอดนะ
<laughs>
ได้เลย นะ
อ่าเยอะตะลิงกินเลย
Buat asyik je lah.
เอาไปทอดเอาไปกินเอาไปทอดเอาไปกินเอาไปกิน มาจับอีก เอาอีกเอาเดี๋ยว
นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่
ไหนได้หรือยัง
ได้
ไหนหนึ่งดอกเหรอ โอ้ได้เยอะมากเลย
ดูน้ำก่อน
น้ำมันเยอะเลย แล้วมันปลาด้วย
นะคะ เรามาดูนะคะว่า
นั่นไงปลาละ
ความสนุกที่สร้างได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงินนะคะ ก็คือไม่ต้องไม่ไม่ต้องซื้อของเล่นแพงๆก็สามารถ
สามารถได้
สนุกได้ สนุกไหมครับ
สนุกครับ ส่วนนี้เดี๋ยวกำลังตกปลา อ๋อน้ำน้ำไอ้นี่ น้ำ น้ำยอมมัน มันมองไม่เห็นอะ มันก็เลยมันก็เลยมองไม่เห็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันมีนั่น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  มันมี เมื่อกี้ปลาแล้วเฮ้ยปลาเรื่องนั้นปลาเล่นลูกยอนั่นนั่นน่ะมันว่ายน้ำอยู่นั่น